คีตการและบทขับขานล้านนา ซอปืนเมืองเรื่อง ประวัติมหาวีรบุรุษล้านนา พระบรมราชา นราธิบดีสรีสุริยวงศ์องค์อินตะ สุรศักดิสมยา มหาขัตติยราช ชาติราชาใจสวรรค์ ราชธานีสรีสัสดีตีคายุสมอุดม พระเจ้ากาวิละ เจ้าขันธเสมาพระนครเชียงใหม่ จัดทำขึ้น เพื่อน้อมร่ำเปิงเถิงคุณูปการะ แห่งพระเจ้ากาวิละ และมวลหมู่ขัตติยวงศา จักราติพวงศ์เจื้อเจ้าเจ็ดตน ตี้ได้เกยฟื้นฟูแผ่นดินล้านนา ฮือหวนปิกฟื้นคืนมา สู่ความก้านกุ่งรุ่งเรืองด้วยวิริยะ และขันติอันยิ่ง ขับซอ น้อมถวายต่างเครื่องสักการะโดย แม่ครูแสงเอ้ยสุริยมน ครูภูมิปัญญาไทย และ ขวัญชัยสุรินทร์ศรี คีตการล้านนา บรรเลงปีจุม ปีก้อยวิทวัฒทิโน ปีกลางป้อครูอินสมบุญมาลา ปีเล็ก ป้อครูกวนดาเชียงตา และจ้างซึงป้อครูสิงคำวงธานี ขอน้อมกราบไหว้สา ขอบพระคุณ เจ้าแม่ดวงเดือนณเชียงใหม่ ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดเชียงใหม่ และในนามลูกหลานจักราทิพวงศ์เจื้อเจ้าเจ็ดตน ได้เมตตาแนะนำพร้อมทั้งอุปถัมภ์การจัดทำและเผยแพร่ คีตการและบทขับขานล้านนา ซอปืนเมืองในครั้งนี้ ขอเจิญฮับฟัง คีตการและบทขับขานล้านนา ซอปืนเมืองเรื่อง ประวัติมหาวีรบุรุษล้านนา พระเจ้ากาวิละ ตอนท่วนหนึ่ง มาตาปิตุภูมิพระจตากำเนิดและ ปางเมื่อล้านนา ตกเป็นข้าม่าน ได้ณโอกาสบัดนี้
รวมสี่ข้าบาทไทย ขออภิวาทไว้กราบ ทูลสี ดิลกรัตนาเรื่องบอดี ขอกราบทูลสี ฝ่าละอองธุลีพระบาทเจ้า มังรายะวชิระ ประกาศ นบสาสาง ใส่ เกล้า กาวิละลือนามพับไขว้เขตข้ามแต่เก้า น้อมเกล้าจะขอกราบ ยอ กู
10 นิ้วขอพิวาทวันตาไว้จักราธิพวงศ์ทรงสร้างสุรวะรือใจ เอกอ้างเจ้ามอนติบจางองค์คำทรงฤทธี เตจะเป่งวะมากนักหนานำได้เป็นเจ้าหมู่ผู้นำฟันฝ่าอธรรมบุกงาบัน
เป็นเก้าใจยะขกูลคำจูอุดหนุนนะก่อนอัน นำป่าฟื้นเมืองฟื้นบ้านป้นตุกอยากกัน ภัยรี ไว้ตั้งนะเจ้าฟ้าชายแก้วเลิศแล้วประจักษ์สักขี จักขอย่ออัญจุลีขอปารมีปกเกต
จะขอลำดับมาลำดา ขียาต้นสายปลายเหตุพระตนทรงกุลวิเศษฟื้นฟูคงเขตล้านนานามพระเจ้ากาวิละเก้ารัตนะติงอาสาตนทรงกุล บุญญาสถาปนาเวียงใหม่
คือพ้นจากความทุกข์ผ่านพ้นจากกันดารฮ้อนไม่ปารมีบุญหนุนไว้ฟื้นฟูเชียงใหม่ เวียงปิงรอดพ้นปัจจา มิตรจตุราทิต อาสิงนาประชาไพร่ไต ใจ ยิงเปิ้งปิงบุญญา พระบาท
กาวิละลือน้ำทั่วทุกเขตคำประกาศนิธิเก่งกล้าสามารถผ่าแพ้ชนะ ของภัยเตจะชนะฟื้นม่านฮือได้ป้ายการหนีไกลโดยบุญพระผู้จอมใจสปะของภัยไกลห่าง
ไวยสาน้อมคารวะองค์กาวิละ เอกอ้างองค์หลานเจ้าขนานตีบจ้างกำจูเสกสร้างสมปานประวัตินอพระนาเป็นนาเจ้านำมาตั้งเก้า ขับขานออกเป็นซอห้ามตำนานดวงพระวิญญาณผายโผด
สาธุอนุญาตามนข้าขอสุมาลาโตดขอพระคุณยาผายโพดจ้างซอเก็บกำบรรยายไขพระประวัตินาแต่เก้าทลาบต่อเต้า ถึงปลายสิบนิ้วกายคิ้วยอถวายฟังเน้อยิงใจ น้อยใหญ่
เป็นลานสืบสานวงใหญ่สุรวะหรือใจ ตันนาไทยกำเนิดละมาเป็นพี่อายราชบุตรเจ้าแม่ จันตา องค์ป่อฟ้าชายแก้วเลิศแล้วเป็นพระ ปิดตาเจ้าได้กำเนิดเกิดมาสืบสายฐานา หลานปู่
เจ้านานติบจ้างวังไว้เก็บกำบรรยายเล่า ได้เป็นปีเก้า เจ้าหมู่พี่น้องรวมกัน10 คนพ.ศ. 2285วายหน้าเอาปะติอีสนปีเก้าเจือเจ้า เจ็ดตนปริมณฑล ของเขต
สถิตนครลำปางหรือน้ำเขลางต้องเศปางเมื่อล้านนาคงเขตต้องตุกแสนเวทนา ฝูงม่านของเมืองมืดมิด มัวมองไปตัวตีสาบ้านเมืองตุกยากหนักหนายามหงสา เป็นใหญ่
จำเป็นได้ยอมจำนนอดทนบ่แพ้จะให้ บอกว่าตกออกเหนือใต้พับไขว้เขตแคว้นแดนเมืองมาเป็นตุกขังแต่ใบอยู่ได้ตึงไป บ่เปลืองยามเมื่อหมู่ม่านคลองเมืองมีแต่ขืดเฟืองมองมน
นับรวม200 ปลายปีตุกขี่มาตั้งแต่ต้น เมื่อใดจักได้ล่วงพ้นมีแต่ระเฮ แววนละมาปูนดีเบื่อดีก้ายหอนหายไปทุก แห่งหนนะหาธนาจะพ้นวังวนจากอิทธิพลหมู่มาร
ถูกเขากดขี่คมเหงขนาบเต็กเต็งเสียงทานเกิดการียุค ทั่วบ้านเดือดร้อนมีแต่ เรื่องราวทำเป็นนักเลงอวดโอสันดานไอโป หัวขาวบอกว่าแม่ห้างนางสาวเปิงใจลากเอา ไปหวด
ถูกทรมานกรรมมีแต่ความเจ็บหน้าปวดแตกกันเป็นหมู่เป็นหมวดมาเป็นนาละวุนละไว้ กันไผแข่งคอยึกยักบ่ปนดาบปัดคอตายเมื่อม่านเป็นเจ้า เป็นนายละวุ่นละวายภาพไขว้
เกิกสมีหนเหนือเสือสมีหนใต้บ้านเมืองเดือดร้อนฮ้อนไม่ไปไขว้เขตแคว้นตำบลลูกกันเป็นเจ้าเป็นนายละวุ่นละวายสับมาสนบังเกิดเป็นโกลาหนเป็นจลาจลฮ้อนเอา
อุปัตละทวากังวลมาเป็นทารนมนนาเศร้า ตกใจละตึงหนุ่มตึงเท้าแผวตะรมเจ้า คู่บ้าไอโปผีวินลานั้นนานเลาะป่าลูกน้องเจาะ เสาะหาขุดธาตุอาวาสวัดนาวาเฮได้เพตามังแตก
บอกว่าเขตให้แดนนาเป็นของเฮามาแต่แรกมันปากันมา ม้างแยกบังคับขับจำขู่เอาบ่ว่าเมียแป้งลูกหักชิงตามใจมัก ของเขาฮิสิบมันลูกไปสาวมีแต่เรื่องราวไม่เดือด
ทรงโศกเศร้าโศกา น้ำตาบ่มีแห้งเหือดเพียบไปเหมือนให้ เหมือนเหือดมาดูดกินเลือดเวียนควี พ่องตุกละกับม่านผียักษ์จำเป็นปกครัวลักหนีละบ้านจองตัวหัวที่ย้อนว่าภัยรีกดข่ม
ตกไรมาหลายเจนนาคนอดทนมาตั้งแต่ต้นเมื่อใดจะจังจะพ้นต่างเฝ้ารอการเวลาแต่เจนอุ้ยมอนติบมาจ้างท่านตั้งความปราดฐานาเจนป้อชายแก้วลวงมากาละเวลาผันผ่าน
มาเป็นลำดับลำดาจนเต้าถึงพญาจ่าบานสุดจะอดทนอดกันละก็เลยแตกมางเฮตา อดเหยบะแป้จะอดถูกกี่ถูกกด หนักหนาก็เลยลุแก่โตสาสักเต้าใด จะบอกหมอก
ตัวเก่ามือเป่าพองได้สู้ไปก็ย้อนจนตรอกเขามีตึงดาบตึงหอกตึงบ่หอนแป้ สักคราวสิบลูกกุยของจ่าบ้านการหนึ่งนาดโป หัวขาวจ่าบ้านมึงนี้สามหาวฟังโปหัวขาวคิวโค
บังอาจมาต่อต้านกู ก้อยดูกูจักใส่โตดโปหัวข่าวละเป็นเกียรติเป็นโขดเอ็กไข่กำเหยียดเดือดดานแล้วออกคำสั่งบังนาครับยับเอาตึงลูกตึงหลานไปไว้เป็นตัวปากกันละที่เมืองหงสา เป็นข้ามาน
สู้ภัยรีบ่มีอาวุธก็เลยมวยมุดนาป้ายการเอ็นดูพระญา จ่าบ้านชีวิตเกือบมั่งวางไว้ได้ปัดเมียแป้งลูกเต้าน้องเจ้าซ้ำโดนฆ่าตายแค้นนี้บ่มี เหือดหายบุญมีบ่ตายจะขอตอ บ
ความแค้นแน่นอยู่ในใจจักมีภายใน อุ้มนาหอบสักวันกูจักแตนตอบเพื่อได้ร้อยเต้าปันทีก็เลยกึดถึงเจ้ากาวิละวังเป็นที่เปิ้งปะ สักขีพญาจะบ้านบลอรีจิงไข่กำมีติดต่อ
เจ้ากาวิละองค์ใจกึดกลอุบายหมายจอทรงงานจ้อยการเจ้าป้อตัดตีละกรลำปางปักษาป้อฟ้า ชายแก้ววางแผนจ้อยแพ้วจ้อยทางเสาะหาวี่แววแนวต่างเกี่ยมด่างปิกคืนฟื้นมาน
กาวิละเจ้าองค์คำฟังกำนับพญาจ่าบ้านช่วยกันวางแผนฟื้นม่านช่วยกันกึดอ่านวิธี สันใดเฮาจักละชนะปะทะโมม่านส่วนหนีขับม่านพ้นจากธานีนพบุรีเจียงใหม่
อู้ถึงเจ้ากาวิละฐานะทรงเป็นนาปีอายประวัติเล่าขานบอกไว้ได้จ้อยป้อไทยปกครองยามนั้นพระชนมายุบรรลุได้30มา2มีความกำยำช่ำชองฮับงานสนองเจ้าว่าปอ
เลิศล้ำสติปัญญาทรงพระปีชาหลายคอวิริยะบอกเคยย่อท้อสืบงานสานต่อบิดา เป็นหลานเจ้านานติบจาง หวังช่วยสืบสร้างรัฐา หวังจักปิกฟื้นคืนมาแผ่นดินล้านนาปนมาน
จึงได้ห่วมแหงแข่งขันปรึกษากันกับพญาจ่าบ้านว่าลำพังกำลังเฮานั้นตึงบ่อาจกู้แผ่นดินจำเป็นใดเปิ้ง ใบบุญเตจะคุณพระเจ้าตากสินก้อนแห่บ่แป้ ก้อนหินขอองค์ตากสินจูจ้อย
จอมเจ้าราชธานีกรุงธนบุรีรวมด้วยทูลขอพระองค์ทรงช่วยร่วมด้วยยุทธังกำลังพำพร้อมรีปนมนตรีเฮาก็จักมีความหวังจักสมผาถนาดังตามหอระไทยมุ่งมั่น